นี่คือเรื่องเล่าขานตำนานสยองแห่งภูเขาคำแขวงสะหวันนะเขต เรื่องราวที่ถูกกลบฝังไว้ใต้ชั้นดินสีแดงฉาน และแร่ทองคำบริสุทธิ์ เสียงกรีดร้องใต้เงาภูผา ลมแล้งพัดฝุ่นแดงตลบอบอวลไปทั่วหุบเขาภูเขาคำ แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องกระทบยอดไม้ จนดูเหมือนเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ป่าทั้งป่า บรรยากาศที่นี่ไม่ได้แค่ร้อนอบอ้าว แต่มันมีความกดดันบางอย่างที่ทำให้หายใจไม่ทั่วท้อง นายช่าง ผมว่าเราหยุดเจาะกันก่อนเถอะครับ วันนี้วันพระใหญ่ ชาวบ้านเขาถือ เสียงของลุงอิน คนงานเก่าแก่ ชาวลาว เอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แววตาของแกจ้องมองไปยังปากถ้ำมืดมิดที่อยู่สูงขึ้นไปบนหน้าผาด้วยความหวาดระแวง เข้ม วิศวกรหนุ่มจากฝั่งไทย ปาดเหงื่อที่ไหลย้อยเข้าตา เขาหัวเราะในลำคออย่างไม่เยี่ยระ ลุง มันไม่รู้หรอกว่าวันไหนวันพระ เรามีเดดไลน์ นายทุนเขาเร่งมา ถ้าไม่ระเบิดหินเปิดหน้าเหมืองวันนี้ เราจะเอาทองออกมาทันได้ยังไง เข้มเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ เขาเชื่อในวิทยาศาสตร์และตัวเลขในบัญชีธนาคาร หนี้สินที่บ้านบีบให้เขามารับงานคุมเหมืองทองในป่าลึกแห่งนี้ โดยไม่สนคำเตือนเรื่องเจ้าภูคำ แต่ถ้าไม่เซ่นไหว้ ท่านเจ้าภูจะไม่พอใจ ลุงอินพยายามทักท้วงอีกครั้ง พอเถอะลุง เตรียมระเบิด เข้มตวาดตัดบท สิ้นเสียงนับถอยหลัง เสียงระเบิดไดนาไมต์ก็ดังกึกก้องกัมปนาท ตูม แรงสั่นสะเทือนทำให้ฝูงนกแตกรังบินว่อน ฝุ่นควันคลุ้งตลบไปทั่วบริเวณ แต่ทว่าในจังหวะที่เสียงระเบิดจางหายไป สิ่งที่ดังสวนขึ้นมากลับไม่ใช่เสียงสะท้อนของภูเขา กรีด มันเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิง แหลมสูง โหยหวน และเจ็บปวดรวดร้าวอย่างถึงที่สุด เสียงนั้นไม่ได้ดังออกจากในป่า แต่มันดังออกมาจากในถ้ำที่พวกเขากำลังระเบิดหิน คนงานทุกคนหยุดชะงัก ขนแขนลุกชันโดยพร้อมเพรียง ความเงียบเข้าปกคลุม จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เสียงใครวะ เข้มถาม พยายามคุมเสียงไม่ให้สั่น แม่หญิง แม่หญิงคำแพง ลุงอินทรุดตัวลงนั่งประนมมือ ปากพึมพำบทสวดขอขมาไม่หยุด ท่านโกรธแล้ว ท่านเจ็บ ท่านเจ็บ คืนนั้นบรรยากาศในแคมป์คนงานวังเวงผิดปกติ ลมพัดแรงจนเต็นท์ผ้าใบกระเพื่อมเสียงดังพับๆ เหมือนมีใครมาทุบ เข้มพยายามข่มตานอน แต่ภาพความมืดหน้าปากถ้ำนั้นยังติดตา ทันทีที่เขาเคลิ้มหลับ เขาก็ไม่ได้อยู่ในเต็นท์อีกต่อไป เข้มพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด อากาศรอบตัวเย็นยะเยือกจนบาดผิว กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ผสมกับกลิ่นธูปคละคลุ้งเตะจมูก ตรงหน้าของเขามีแสงสลัวสลัวๆส่องให้เห็นบัลลังก์ทองคำขนาดใหญ่ บนบัลลังก์นั้นมีเงาดำทะมึน ร่างยักษ์นั่งตระหง่าน ดวงตาสีแดงฉานวาวโรจน์จ้องมองลงมา นั่นคือเจ้าภูคำ และที่แถบเท้าของเงาดำนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่ ร่างกายของเธอผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ผิวหนังเปื่อยยุ่ยจนเห็นเนื้อแดงๆ แต่ตามตัวกลับประดับประดาด้วยสร้อยทอง กำไลทองหนักอึ้ง ที่ดูเหมือนจะรัดลึกเข้าไปในเนื้อหนังของเธอ ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาโบ๋ลึกมีเลือดไหลพราออกมาแทนน้ำตา มึงอยากได้ทองกูนักใช่ไหม เสียงของเจ้าภูคำดังก้องไม่ได้ดังจากปาก แต่ดังขึ้นในสมองของเข้มโดยตรง มึงอยากได้ มึงก็ต้องขุด สิ้นเสียงนั้น หญิงสาวที่ชื่อคำแพง ก็เงยหน้าขึ้น จ้องมองเข้มด้วยความอาฆาตแค้น ก่อนจะกรีดร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินเมื่อตอนเย็น ขุดสิ ขุด ให้ตายไปกับกู ฉับพลัน มือของเข้มก็หนักอึ้ง เขาพบว่าในมือตัวเองถือจอบเก่าสนิมเขรอะขระ ร่างกายของเขาขยับไปเองโดยไม่อาจขัดขืน เขาเริ่มสับจอบลงบนพื้นดินแข็งๆ นั้น ชึก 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 ขุดเข้าไป เอาทองออกมา เสียงกระซิบหลอนหูดังวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา เข้มร้องไห้แต่หยุดมือไม่ได้ เขาขุดจนมือแตก เลือดไหลซึมด้ามจอบ ความเหนื่อยล้าถาโถมจนแทบขาดใจ แต่พอเขาจะหยุด แส้ไว้ที่มองไม่เห็น ก็ฟาดลงกลางหลังจนหนังฉีกขาด เพียก กูสั่งให้ขุด เข้มสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้าด้วยสภาพเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงแทบหลุดจากอก เขาคิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น แต่เมื่อก้มมองดูมือตัวเอง เขาก็ต้องกรีดร้องลั่น มือของเข้มเต็มไปด้วยดินโคลนสีแดง และเล็บนิ้วมือฉีกขาดจนเลือดเกรอะกรัง ที่สำคัญ ปลายเตียงนอนของเขา มีก้อนหินที่มีแร่ทองคำปนอยู่ วางทิ้งไว้หนึ่งก้อน นี่มันอะไรกันวะ เข้มตัวสั่นเทา เขาไม่ได้ฝัน ร่างกายเขาออกไปขุดดินจริง ๆ วันต่อมา เข้มเริ่มมีอาการเหม่อลอย เขาไม่สั่งงานลูกน้อง แต่กลับเดินวนเวียนอยู่หน้าปากถ้ำพึมพำคนเดียวว่า ต้องขุด ต้องเอาทองมาคืนท่าน ลุงอินพยายามจะพาเข้มไปทำพิธีขอขมา แต่เข้มสะบัดแขนออก ตวาดเสียงแข็ง ดวงตาขวางเหมือนไม่ใช่คนเดิม ยุ่งหน้า ท่านจะให้ทองข้า ท่านสัญญาแล้ว คืนที่สอง คืนที่สาม เหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายลง ทุกคืนเข้มจะหลับไปด้วยความหวาดกลัว และตื่นมาพร้อมกับบาดแผลใหม่ๆ ตามร่างกาย รอยเคียน รอยขีดข่วน และดินโคลนที่เปรอะเปื้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายเขาซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว แก้มตอบ ตาโหลลึกคล้ายกับศพเดินได้
ชาวบ้านเริ่มลือกันว่า วิญญาณแม่หญิงคำแพงกำลังทวงตัวตายตัวแทน ตำนานเล่าว่า ในอดีตคำแพงเป็นหญิงงามที่ถูกเจ้าเมืองผู้โลภมากจับบูชายัญ นางถูกจับแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยทองคำล้ำค่า แล้วผลักลงหลุมลึกก่อนจะกลบฝังทั้งเป็น เพื่อให้วิญญาณนางเฝ้าสมบัติ นางตายด้วยความทรมานจากการขาดอากาศหายใจ และความแค้นที่ถูกพรากชีวิตไปเพื่อความโลภของคนอื่น ใครที่มาเอาทองโดยไม่เคารพ นางจะสาปให้มันผู้นั้นทำงานใช้หนี้เลือด คืนที่ 7 คืนเดือนดับ คนงานในแคมป์ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าหนักๆ ผ่านเต็นท์ไปกลางดึก ลุงอินแง้มผ้าใบดู เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเข้มกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่เหมืองทอง ในมือถือจอบอันเดิมที่เปื้อนเลือด นายช่าง จะไปไหน ลุงอินตะโกนเรียก เข้มหันกลับมา ใบหน้านั้นไม่ใช่เข้มอีกต่อไป ปากของเขาฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู ดวงตาเหลือกถลน ไปขุดทองเพื่ออยู่กับแม่หญิง เข้มเดินหายเข้าไปในความมืดของอุโมงค์เหมือง ลุงอินรีบปลุกคนงานคนอื่นๆ ให้ตามไปช่วย แต่เมื่อถึงปากถ้ำทุกคนต้องชะงัก เสียงระเบิดหินไม่ได้ดังขึ้น แต่มีเสียงสับจอบ ดังสะท้อนออกมาจากก้นถ้ำลึก ชึก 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 สลับกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญของผู้หญิงที่ดังประสานกัน ฮือเมื่ออยู่ด้วยกัน มาเฝ้าทองด้วยกัน ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้าไป ทุกคนยืนตัวสั่นงันงกอยู่ที่ปาก ความเงียบสงัดของป่าดงดิบยามค่ำคืน ถูกทำลายลงด้วยเสียงสับจอกที่ดังลอดออกมาจากปากถ้ำทึบ ชึก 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 จังหวะนั้นสม่ำเสมอ เยือกเย็น และไร้ซึ่งความเหนื่อยล้า มันไม่ใช่จังหวะการทำงานของมนุษย์ แต่เหมือนจังหวะของนาฬิกาตายที่นับถอยหลังสู่ความหายนะ ลุงอินกัดฟันแน่น แกหันไปคว้าตะเกียงเจ้าพายุและไฟฉายกระบอกใหญ่ ใจจริงแค่อยากจะวิ่งหนีกลับบ้านเสียเดี๋ยวนี้ แต่ความรับผิดชอบและความผูกพันที่มีต่อเข้ม เหมือนลูกเหมือนหลานทำให้แกทิ้งไปไม่ได้ ใครใจไม่ถึงให้อยู่ตรงนี้ ใครจะไปกับข้า ตามมา และจำไว้ ห้ามทัก ห้ามขานรับเสียงอะไรทั้งสิ้น จนกว่าข้าจะบอก คนงานหนูฉกรรจ์ทั้งสามคนพยักหน้าด้วยใบหน้าซีดเผือด พวกเขาก้าวเท้าตามหลังลุงอิน เข้าไปในอุโมงค์เหมือง ความมืดภายในถ้ำนั้นหนาทึบจนแสงไฟฉายแทบจะเจาะทะลุไปไม่ถึง ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศก็ยิ่งเย็นลงอย่างผิดธรรมชาติ ความชื้นแฉะเกาะตามผนังหิน เปลี่ยนเป็นหยดน้ำสีแดงจางๆ ส่งกลิ่นคาวคลุ้งเหมือนเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นกำมะถันฉุนกึก จึก จึก จึก
เสียงนั้นใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อแสงไฟฉายกราดไปถึงโถงถ้ำด้านในสุด ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทำเอาคนงานคนหนึ่งถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปกองกับพื้นนายช่างเข้มกำลังยืนอยู่กลางลานหิน สภาพของเขาดูแทบไม่เหลือเค้ามนุษย์ เสื้อผ้าขาดวิ่งจนเห็นแผ่นหลังที่มีรอยแผลเหวอะหวะ เหมือนถูกแส้ฟาดจนหนังเปิด เลือดสดๆไหลอาบลงมาผสมกับเหงื่อและดินโคลน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือ มือของเขา จอบด้ามนั้นหักสะบั้นไปนานแล้ว แต่เข้มกำลังใช้มือเปล่าทั้งสองข้าง ตะกุยหินผาแข็งๆอย่างบ้าคลั่ง เล็บทั้ง10หลุดหายไปจนหมด เหลือเพียงนิ้วกุดๆที่เต็มไปด้วยเลือดและเศษเนื้อ แต่เขากลับไม่แสดงอาการเจ็บปวดแม้แต่น้อย เขายังคงขุด ขุด และขุด จนกระดูกนิ้วโผล่ขาวโพลนตัดกับสีแดงของเลือด นายช่าง หยุด พอได้แล้ว ลุงอินตะโกนก้อง เสียงสะท้อนไปมาในถ้ำร่างของเข้มชะงักกึก เสียงขุดหินเงียบลง ความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้นน่ากลัวยิ่งกว่า เข้มค่อยๆหันคอมามองข้างหลังอย่างเชื่องช้า เสียงกระดูกคอลั่นกรอบแกรบเหมือนไม้แห้มหัก ใบหน้าของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน แต่ที่ดวงตานั้น มันว่างเปล่า ไม่มีตาดำ มีเพียงตาขาวที่เหลือกถลนและเส้นเลือดฝอยสีแดงฉาน ปากของเข้มขยับยิ้ม รอยยิ้มที่ฉีกกว้างผิดธรรมชาติ ท่านยังไม่อิ่ม นิ้วที่เน่าเฟะของแม่หญิงคำแพง ซึ่งซ้อนทับอยู่บนมือของเข้ม ชี้ตรงมาที่กลุ่มของลุงอิน เล็บยาวโง้งดำมะเมื่อมจิกลงในอากาศ ราวกับกำลังกระชากวิญญาณของทุกคนให้หลุดออกจากร่าง พวกมึงก็ต้องอยู่
สิ้นเสียงตวาดแหลมสูง ไฟฉายในมือของคนงานทุกคนดับวูบลงพร้อมกัน ความมืดมิดเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน เหลือเพียงแสงสลัวสีแดงฉาน ที่ดูเหมือนจะเรืองออกมาจากผนังถ้ำไม่ใช่แสงไฟ แต่เป็นแสงจากเส้นแร่ทองคำที่ฝังอยู่ในหิน แต่มันไม่ใช่ทองคำปกติ ทองคำเหล่านั้นกำลังหลอมละลาย ไหลเยิ้มออกมาจากผนังถ้ำราวกับเลือดที่ทะลักออกมาจากบาดแผล มันส่งกลิ่นคาวคลุ้งจนน่าสะอิดสะเอียน ผสมกับความร้อนระอุที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ธรณี หนีวิ่งออกไป ลุงอินตะตวนสุดเสียง พลางควักเอาข้าวสารเสกที่พกติดตัวมาสาดออกไปข้างหน้า ซา เสียงข้าวสารกระทบร่างของเข้มดังฉ่า เหมือนน้ำราดลงบนกองไฟ ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นจากผิวหนังของเขา พร้อมกับกลิ่นเนื้อไหม้ อา เข้มร้องโหยหวน ร่างกายบิดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่แทนที่เขาจะล้มลง เขากลับพุ่งทะยานเข้ามาด้วยความเร็วผิดมนุษย์ ร่างของเข้มกระโจนเข้าใส่ไอ้จ่อย คนงานหนุ่มที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ข้างหลัง เข้มใช้มือที่กุดด้วน และเต็มไปด้วยกระดูกแหลมคมนั้น เสียบเข้าไปที่ลำคอของจ่อยอย่างแม่นยำ
เสียงนั้นใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อแสงไฟฉายกลาดไปถึงโถงถ้ำด้านในสุด ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทำเอาคนงานคนหนึ่งถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปกองกับพื้น นายช่างเข้มกำลังยืนอยู่กลางลานหิน สภาพของเขาดูแทบไม่เหลือเค้ามนุษย์ เสื้อผ้าขาดวิ่นจนเห็นแผ่นหลังที่มีรอยแผลเวอะหวะ เหมือนถูกแส้ฟาดจนหนังเปิด เลือดสดๆไหลอาบลงมาผสมกับเหงื่อและดินโคลน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือมือของเขา จอบด้ามนั้นหักสะเบั้นไปนานแล้ว แต่เข้มกำลังใช้มือเปล่าทั้งสองข้าง ตะกุยหินผาแข็งๆอย่างบ้าคลั่ง เล็บทั้ง10หลุดหายไปจนหมด เหลือเพียงนิ้วกุดๆที่เต็มไปด้วยเลือดและเศษเนื้อ แต่เขากลับไม่แสดงอาการเจ็บปวดแม้แต่น้อย เขายังคงขุด ขุด และขุด จนกระดูกนิ้วโผล่ขาวโพลนตัดกับสีแดงของเลือด นายช่าง หยุด พอได้แล้ว ลุงอินตะโกนก้อง เสียงสะท้อนไปมาในถ้ำร่างของเข้มชะงักกึก เสียงขุดหินเงียบลง ความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้นน่ากลัวยิ่งกว่า เข้มค่อยๆหันคอมามองข้างหลังอย่างเชื่องช้า เสียงกระดูกคอลั่นกรอบแกรบเหมือนไม้แห้งหัก ใบหน้าของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน แต่ที่ดวงตานั้นมันว่างเปล่า ไม่มีตาดำ มีเพียงตาขาวที่เหลือกถลนและเส้นเลือดฝอยสีแดงฉาน ปากของเข้มขยับยิ้ม รอยยิ้มที่ฉีกกว้างผิดธรรมชาติ ท่านยังไม่อิ่ม เลือดสดๆพุ่งกระฉูดสาดกระจายเต็มหน้าของเข้มและลุงอิน เสียงหลอดลมขาดดังครืบคราด จอยตาเหลือกถลน พยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย แต่เข้มกลับสะแยะยิ้ม ลิ้นยาวสีดำเลียเลือดที่พุ่งออกมาอย่างหิวกระหาย เลือด
เลือดบูชาเจ้าภู เสียงพึมพำดังรอดไรฟัน ก่อนที่เข้มจะเหวี่ยงร่างไร้วิญญาณของจ่อย ไปกระแทกผนังถ้ำอย่างแรง จนกระดูกหักผิดรูปไปทั้งตัว ไอ้เข้ม ตั้งสติสิวะลูก ลุงอินน้ำตาไหลพราก แกง้างมีดหมอลงอาคมที่พกมาด้วย เตรียมจะเข้าไปสู้เพื่อหยุดยั้งปีศาจร้าย แต่ทันใดนั้น แผ่นดินใต้เท้าก็เริ่มสั่นสะเทือนรุนแรง ครืน เพดานถ้ำเริ่มร้าว เศษหินร่วงคราวลงมา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าหินหล่น คือพื้นดินที่พวกเขายืนอยู่ มันเริ่มยุบตัวลง ไม่ใช่ยุบเพราะโพรงใต้ดิน แต่มันเปลี่ยนสภาพกลายเป็นบ่อโคลนสีทอง โคลนสีทองเหลืองอร่าม ร้อนระอุ และเหนียวหนืด เริ่มดูดขาของทุกคนไว้ นายฮ้อย ช่วยด้วย ขาข้า ขาข้า คนงานอีกคนร้องลั่น เมื่อโคลนทองคำนั้นเริ่มกัดกินเนื้อขาของเขา ผิวหนังเริ่มทูบพองและหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆ ราวกับถูกน้ำกรดราด
ลุงอินกัดฟันกลั้นใจ แกกระชากคนงานคนนั้นขึ้นมาสุดแรง ก่อนจะถีบตัวถอยร่นไปที่ปากทางออก แต่ทว่า เข้มไม่ได้ขยับตามมา เข้มยืนอยู่กลางบ่อโคลนทองคำนั้น ร่างกายของเขาค่อยๆ จมลงไปทีละน้อย ทีละน้อย ดวงตาที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้กลับมีน้ำใสๆไหลออกมา เข้มดูเหมือนจะได้สตินิดหนึ่ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทรมานแสนสาหัส เขามองมาที่ลุงอิน แล้วขยับปากบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ลุง ร้อน ช่วยผมด้วย มันร้อน เข้ม ลุงอินตะโกนสุดเสียง พุ่งตัวจะคว้ามือเข้ม แต่สิ่งที่แกคว้าได้มีเพียงความว่างเปล่า ระยะห่างเพียงเอื้อมมือ แต่เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นขวางอยู่ ร่างของเข้มจมลงไปในบ่อโคลนทองคำนั้นอย่างรวดเร็ว ความร้อนระอุของทองคำเหลว เริ่มหลอมละลายเสื้อผ้าและผิวหนังของเขา
ฮะ ลุง ช่วยด้วย ร้อน
เสียงของเข้มโหยหวนจนแทบไม่ใช่เสียงมนุษย์ ผิวหนังที่เคยเป็นเนื้อหนังมังสาเริ่มเปลี่ยนสภาพ มันไม่ได้ไหม้เกรียมเป็นสีดำเหมือนถูกไฟคลอก แต่มันกำลังเปลี่ยนเป็นสีทอง ผิวหนังของเข้มแข็งตัวขึ้น สะท้อนแสงไฟวาววับ แต่ข้างในนั้นคือความเจ็บปวดที่แผ่เผาถึงกระดูก ทองคำเหลวกำลังแทรกซึมเข้าไปในรูขุมขน เข้าไปในเส้นเลือด เข้าไปแทนที่เลือดเนื้อทุกหยดหยาด ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง ลุงอินเห็นภาพที่ทำให้แกต้องหยุดหายใจ ร่างเน่าเฟะของแม่หญิงคำแผง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโคลนทองคำด้านหลังเข้ม นางโอบกอดเข้มไว้แน่นราวกับคนรัก แขนที่เต็มไปด้วยกำไลทองคำเน่าเปื่อย รัดรอบคอของวิศวกรหนุ่ม
ใบหน้าของนางแนบชิดกับใบหน้าของเข้มที่กำลังบิดเบี้ยว นางกระซิบถ้อยคำบางอย่างที่ลุงอินได้ยินชัดเต็มสองหู แม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงถล่มของถ้ำ เนื้อเป็นทอง กระดูกเป็นหิน วิญญาณเป็นของกู ไม่ เข้มร้องเฮือกสุดท้าย ดวงตาของเขาเบิกโพลง และในวินาทีนั้นเอง ลูกตาดำของเขาก็ละลาย ไหลเยิ้มออกมาเป็นน้ำทองคำสีเหลืองอ๋อย ปากที่อ้าค้างถูกโคลนทองคำไหลทะลักเข้าไปอุดจนแน่น เสียงร้องเงียบหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียง อึบ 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 ของลำคอที่พยายามกลืนก้อนทองคำมรณะลงไป ร่างของเข้มกระตุกเกร็งอย่างรุนแรงสองสามครั้ง ก่อนจะค่อยๆ แข็งทื่อ กลายเป็นรูปปั้นทองคำที่มีสีหน้าทนทุกข์ทรมานที่สุดในโลก แม่หญิงคำแพงแสยะยิ้ม กอดรูปปั้นมนุษย์นั้นไว้ แล้วค่อยๆ ดึงร่างของเข้มดำดิ่งลงไปสู่ความมืดมิดใต้พื้นพิภพพร้อมกับนาง บุ๋ง บุ๋ง ฟองอากาศผุดขึ้นมาจากบ่อโคลนเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับกลิ่นธูปและกลิ่นซากศพที่รุนแรงจนแทบสำรอก ไป วิ่ง อย่าหันกลับมา ลุงอินกระชากแขนคนงานที่เหลือที่ยืนช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ทั้งหมดพากันตะเกียกตะกายหนีตายออกจากปากถ้ำ หินก้อนมหึมาร่วงพราวลงมาปิดทางข้างหลัง เสียงถ้ำถล่มดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับภูเขาทั้งลูกกำลังคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว ฝุ่นแดงฟุ้งตลบไปทั่วป่า เมื่อพวกเขาวิ่งออกมาพ้นเขตปากถ้ำมาถึงแคมป์คนงาน ทุกอย่างกลับเงียบสงัด ไม่มีลม ไม่มีเสียงนกเสียงกา มีเพียงแสงจันทร์สีนวลที่สาดส่องลงมายังกองดินมหึมาที่ถล่มลงมาปิดปากถ้ำไว้อย่างสมบูรณ์ ราวกับว่าถ้ำแห่งนั้นไม่เคยมีอยู่จริง คนงานทุกคนทรุดตัวลงนอนหอบหายใจ สั่นเทวด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว แต่ในความเงียบนั้น ลุงอินกลับได้ยินเสียงแว่วมาตามสายลม เป็นเสียงผู้หญิงฮัมเพลงกล่อมเด็ก เยือกเย็นและหวานเศร้า นอนซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อม นอนจมกองทอง อยู่ในภูเขาคำ
ลุงอินลาออกจากการเป็นหัวหน้าคนงาน แกย้ายกลับไปบวชตลอดชีวิตที่วัดเล็กๆ ในหมู่บ้านห่างไกล แกไม่เคยแตะต้องทองคำอีกเลย แม้แต่พระพุทธรูปทองเหลืองแกก็ไม่กล้ามอง เพราะทุกครั้งที่เห็นประกายสีทอง แกจะเห็นใบหน้าของเข้มที่กำลังบิดเบี้ยวแทรกอยู่ในเงาสะท้อนนั้น หลายปีผ่านไป เรื่องเล่าของเจ้าภูคำและแม่หญิงคำแพง กลายเป็นตำนานสยองขวัญประจำท้องถิ่น ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเฉียดกลายเข้าไปใกล้ภูเขาลูกนั้นอีก ป่ารกชัฏขึ้นปกคลุมหน้าเหมืองเก่าจนมิดชิด ธรรมชาติได้ทวงคืนพื้นที่ของมันกลับไป แต่ทว่า ความโลภของมนุษย์นั้นไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา 10 ปีต่อมา มีกลุ่มนักล่าสมบัติแอบลักลอบเข้าไปในเขตภูเขาคำ โดยอาศัยลายแทงเก่าๆ และข่าวลือเรื่องเหมืองทองที่ถูกทิ้งร้าง พวกมันขุดค้นพบโพรงเล็กๆ ที่เชื่อมต่อไปยังโถงถ้ำใต้ดิน ลึกเข้าไปในชั้นหิน พวกมันพบสิ่งที่ทำให้ต้องตาลุกวาว ทอง นี่มันทองบริสุทธิ์ หัวหน้าแก๊งนักล่าสมบัติร้องลั่น เมื่อแสงไฟฉายส่องกระทบกับวัตถุบางอย่างที่ฝังอยู่ในผนังดิน มันคือก้อนทองคำขนาดใหญ่ รูปร่างแปลกประหลาด ผิวขรุขระ แต่องค์ประกอบทองคำนั้นบริสุทธิ์เสียจนแสบตา ด้วยความโลภ พวกมันช่วยกันระดมขุด แซะ และงัดเอาก้อนทองคำนั้นออกมา หนักชิบหาย รูปร่างมันแปลกนะลูกพี่ ลูกน้องคนหนึ่งทักขึ้นขณะช่วยกันแบกทองก้อนนั้นออกมาวางหน้าปากถ้ำ จะแปลกยังไงก็ช่าง กิโลละเป็นแสน รวยแล้วเว้ย เมื่อพวกมันนำก้อนทองออกมาล้างดินโคลนสีแดงออกจนหมด แสงจันทร์สาดส่องกระทบก้อนทองคำก้อนนั้นชัดๆ เป็นครั้งแรก ความเงียบเข้าปกคลุมกลุ่มโจรทันที ทองก้อนนั้นไม่ได้เป็นก้อนกลมๆ หรือแท่งสี่เหลี่ยม แต่มันมีรูปร่างเหมือน ศีรษะมนุษย์ ใบหน้าบิดเบี้ยว อ้าปากค้างด้วยความเจ็บปวด ดวงตาโปนถลน รายละเอียดทุกอย่างคมชัดราวกับงานปั้นชั้นครู ไม่สิ ราวกับเอาหัวคนจริง ๆ มาชุบทอง และที่น่าสยองที่สุดก็คือ ที่โคนคอของรูปปั้นทองคำหัวคนนั้น มีรอยขาดหวิ่นเหมือนถูกกระชาก และมีเศษผ้าเครื่องรางเก่าๆของลุงอิน ที่เคยให้ไว้กับเข้ม ติดฝังแน่นเป็นเนื้อเดียวกับทองคำ เฮ้ย ตา ตาของมัน ลูกน้องคนหนึ่งชี้มือสั่นระริกไปที่ดวงตาของทองคำหัวนั้น ลูกตาสีทองคู่นั้น จู่ๆก็กลอกมาจ้องมองพวกมัน รอยยิ้มสะแยะค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าทองคำที่แข็งทื่อ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดออกมาจากปากที่อ้าค้าง อยากได้ทองกู ก็มาอยู่กับกู กรี๊ด เสียงกรีดร้องดังลั่นป่าภูเขาคำอีกครั้ง ก่อนจะเงียบหายไปตลอดกาล ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ และเสียงหัวเราะเบาๆของแม่หญิงคำแพง ที่ดังกังวานอยู่ในหุบเขา รอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะเอาชีวิตมาแลกกับเศษเสี้ยวของความมั่งคั่งที่ไม่มีวันได้ครอบครอง